การย้ายเข้าไปดูคอนโดครั้งแรกต้องมีฤกษ์ดูฤกษ์ไหมถ้าเอาให้ชัวร์ก็ดูฤกษ์หน่อยก็ดีครับเพราะว่าเราเข้าไปอยู่ในนั้นตลอดนะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ขอฝากคำถามไว้ก่อนนะคะวางเปียโนในห้องนอนลูกได้ไหมไม่แนะนำนะ เพราะว่าเปียโนเนี่ยถามว่ามันมีผลทางฮวงจุ้ยไหมหนึ่ง มุมแหลมของมันอะ มันไม่ได้เกิดอาเพศหรือว่าไม่ได้เกิดอะไรกับเราหรอกว่าว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นคำว่ามันเกิดอุบัติเหตุคืออะไรผมพูดให้ฟังอย่างชัดเลยตรงๆเลย เวลาคุณตื่นมาสลึมสลืออะบางทีอยากจะเดินไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรบางทีคุณหลับมาหรือตาเดินมาหรือละเมอเดินมาคุณอาจจะไปชนตัวเปียโนตัวนั้นได้ นะคุณอาจจะไปชนเปียโนตัวนั้นพอไปชนแล้วมันก็เกิดว่าเกิดเป็นแผลรอยจ้ำอะไรขึ้นมาได้แล้วมันอีกสิ่งก็เป็นที่เก็บฝุ่น นะครับ ไม่แนะนำให้เอามาเก็บไว้ในห้องนอนนะครับ รบกวนถามอาจารย์ค่ะด้านบนฝ้าในห้องนอนเป็นช่องอเนกประสงค์ตรงกับที่เรานอนควรแก้ไหมถ้ามันเรียบไปหมดเลยเป็นช่องเจาะเฉยๆอย่างนั้นไม่เป็นไรแต่ถ้ามันมีการต่างระดับอยู่อย่างเงี้ยผิดพลาดนะครับไม่ได้ จากมหาสารคามครับผมสวัสดีอาจารย์รบกวนถามว่าประตูห้องนอนควรผลักเข้าใช่ไหมถูกต้องครับ คุณกู๊ดสวัสดีค่ะอาจารย์สามพรานนครปฐมเนื้อที่จำกัดต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้อยากทราบว่าพระหันไปทางทิศไหนหันออกหน้าบ้านครับบ้านหันหน้าทางไหนพระหันทางนั้น บ้านหันตะวันออกเฉียงใต้กับบ้านหันตะวันตกเฉียงใต้เลือกหลักไหนดีตะวันออกเฉียงใต้ก็จะเป็นแต่งตัวดีๆภูมิฐานกับการมีทรัพย์ตะวันตกเฉียงใต้ก็คือคนที่มีอำนาจบารมีแล้วก็มีทรัพย์เลือกเอาว่าอยากได้แบบไหนอยากเป็น แต่งตัวดีๆภูมิฐานแล้วก็มีทรัพย์หรืออยากได้เป็นคนที่มีอำนาจแล้วก็มีทรัพย์เลือกเอาระหว่างตะวันตกเฉียงใต้กับตะวันออกเฉียงใต้นะครับ หน้าบ้านหันทิศใต้ห้องน้ำหันตะวันออกได้ไหม ได้ครับเท่ากับหน้าบ้านหันทิศใต้ห้องน้ำตะวันออกก็คือหันข้างอยู่แล้วงั้นได้นะครับคอนโดหนูอาศัยอยู่หันหน้าทางทิศใต้ดีมากครับถ้าคอนโดใครหันหน้าทางทิศใต้ถือว่าดีเพราะว่าทิศใต้ก็คือเหมือนกับว่าเรามีแหล่งน้ำอยู่ในนั้นตลอดเวลาเราสามารถเอาน้ำตัวนั้นกลับเข้ามาใช้ในบ้านได้ตลอดเวลาไม่ขาดน้ำไม่ขาดลมแต่เก็บได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวนะแต่คือคุณมีเงินจับต้องใช้สอยตลอดเวลาเราจะเห็นไหมว่าอยู่บ้านไม่ค่อยมีความคิดที่อยากจะซื้อของเลยแต่พอไปอยู่คอนโดเมื่อไหร่โอ้อยากไอ้นั่นก็อยากซื้อไอ้นี่ก็อยากซื้อไอ้นี่ก็อยากเอฟไอ้นี่ก็อยากไปซื้อเองเลย เพราะว่าอะไรมันมีเงินที่เข้ามาแล้วทำให้คุณมีความต้องการที่ต้องใช้เงินไง นะครับ หลังคาที่จอดรถติดกับตัวบ้านผิดไหมไม่ผิดครับ หลังคาเดิมหันทิศเหนือติดถนนหลักค่ะตอนนี้จะสร้างบ้านใหม่เปลี่ยนทิศไหมคะทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีบ้านร้างกับเสาไฟตั้งอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้มีโรงงานขนาดใหญ่ตั้งอยู่ทิศใต้เป็นสวนเงาะทุเรียน หันทิศใต้สิครับหันทิศใต้ดีที่สุดอยู่แล้วเป็นสวนเงาะทุเรียนยิ่งดีเลยนะครับนะหันทิศใต้ดีที่สุดนะครับ คุณนันพัฒน์นะครับ บ้านหันหน้าทิศเหนือต้องหันโต๊ะหมู่พระไปทางหน้าบ้านแต่ด้านหลังโต๊ะหมู่เป็นหน้าต่างแก้ไขยังไง โดยให้แผ่นไม้อัดมาเป็นไม้หลังได้ได้ครับ ใช้แผ่นไม้อัดมาได้ครับ นะใช้แผ่นไม้ใช้แผ่นไม้อัดมาขวางไว้ก็ถือว่าชิดกำแพงแล้วนะครับ อาจารย์คะบ้านหันหน้าทางทิศตะวันตกแต่ที่บ้านทำเป็นร้านมินิมาร์ทประตูตัวบ้านเป็นกระจกบานเลื่อนบ้าง บานคู่ใหญ่ต้องแก้ยังไงคะ คือถ้าประตูหน้ากระจกบานเลื่อนเนี่ยมีรางธรณีได้แต่พอถัดเข้ามาแล้วเนี่ยถ้ามีอีกนะไอประตูบานเลื่อนไม่ผิดนะแต่ไอที่ผิดคือรางธรณีนะครับถ้ามีอยู่ตัวกลางให้ตัดรางธรณีออกนะครับ บ้านเป็นตึกแถวหันหน้าทิศใต้หลังบ้านเป็นร้านค้าของที่บ้านใช้ประตูหลังบ้านมากกว่าหน้าบ้านเป็นอะไรหรือเปล่าเท่ากับบ้านตอนนี้คุณหลังบ้านแล้ว เท่ากับหลังบ้านเป็นหน้าบ้านทันทีนะครับเท่ากับหลังบ้านเป็นหน้าบ้านทันทีนะครับ ประตูร้านด้านขวามองเข้าเคาน์เตอร์อยู่ด้านซ้ายวางพระหันหน้าออกหน้าร้านวางบนหลังตู้ถูกทิศไหมหันออกหน้าบ้านวางถูกแน่นอนครับ บ้านทาวน์โฮมมีประตูสไลด์อยู่สี่บาน สองคู่ถ้าให้หน้าบ้านถ้าให้หน้าเข้าบ้านใช้คู่ซ้ายได้ไหม บ้านทางด้านทิศเหนือใช้คู่ไหนก็ได้ครับแต่ขอให้ใช้คู่เดียวนะครับอีกคู่หนึ่งให้ปิดนะครับให้ใช้บานเดียวนะครับ อาจารย์ครับบ้านปัจจุบันต่ำกว่าถนนทั้งหลังควรทำยังไงบ้านทางด้านทิศเหนือต่ำกว่าถนนดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าลมกับน้ำมันจะไหลเข้ามาอันนี้ดีอยู่แล้วนะ โรงรถอยู่ฝั่งมังกรแต่บ้านมีแต่ผู้หญิง ต้องแก้ไขยังไงประตูอยู่ฝั่งมังกร หรือเสือดีครับเพราะบ้านไม่มีผู้ชาย คุณบุญยรัตน์จริงๆแล้วอยู่ฝั่งมังกรก็ได้นะครับเพราะว่าการทำธุรกิจของโรงรถเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านมังกรเนี่ยผู้ชายจะทำธุรกิจแต่ในเมื่อไม่มีผู้ชายก็ต้องเป็นผู้หญิงสิ